ล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ท้องแล้ว หลังจากปล่อยให้คนเดากันอยู่พักใหญ่ๆ เมื่อเห็นแพทริเซีย กู๊ดเจริญอาหารแถมดูผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลขึ้นเยอะ ไม่ต่างจากคุณแม่ตั้งครรภ์เจ้าตัวโพสต์รูปในชุดเดรสสีเหลืองลายดอก มีหน้าท้องนูนเบาๆ ทำเอาชาวเน็ตแห่ทักว่าน้องมาแล้วใช่หรือไม่ หลังจากที่สามีอย่างโน้ตวิเศษรังสีสิริพัฒน์อยากจะมีลูก เร่งปั๊มทายาทแบบสุดๆตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา งานนี้จะท้องหรือแค่อ้วน รอลุ้นอีกนิด เพราะคาดว่าถ้าท้องจริง เจ้าตัวคงจะออกมาเฉลยในเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ถูกทักว่าสวยและผ่องขึ้นมาก ท้องหรือไม่สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดที่เพิ่งแต่งงานกับหวานใจ เมื่อปลายปีธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และในช่วงที่เธอออกงานอีเวนต์ได้มีเปรยๆว่าพร้อมมีลูกแล้ว อยากให้ชัวร์ก่อนแล้วจะบอก ล่าสุด สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวแพทริเซียได้ออกมาแจ้งข่าวดี ควันหลงหลังวาเลนไทน์กลาง ไอ จี ว่าเธอตั้งท้องแล้ว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Surprise incredibly excited to announce that we are expected our little one in twenty twenty-three หลังจากนั้นเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างคึกคักสำหรับแพทริเซียก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์เรื่องลูกว่าตอนนี้คือเตรียมมีน้องแล้ว เรื่องของงานโชคดีที่มีแค่เกมรักทรยศที่กำลังถ่ายอยู่ น่าจะปิดกล้องประมาณเมษายนก็สบาย ถ้ามาเลยก็ดีเลยค่ะ แฮปปี้ ตอนนี้มาหรือยัง แพทก็อยาก แพทปล่อยมานานแล้ว ปล่อยมาตั้งแต่ช่วงสิ้นปีตุลาคมปีที่แล้ว เพื่อนๆพี่โน้ตจะเตือนกันตลอด ตั้งแต่ขอแต่งงานแล้วว่าการมีลูกมันไม่ง่ายนะ กว่าจะติดเราก็กังวล แต่พี่โน้ตกังวลกว่าแพทอีก เพราะเขาอายุเยอะแล้ว เขาอยากมีมากๆ เราก็เข้าใจตรงนั้น มีแต่คนเตือนว่าไม่ง่ายเลย คุยกันว่างั้นก็ลอง เพราะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ยังไงเราก็แต่งอยู่แล้ว กว่าจะมากว่าจะติด เอาเป็นว่ามีข่าวดีชัวร์ๆก็จะบอกในเวลาของเราที่เราสบายใจ